เหมือนกันแบบนี้นะครับ ต้องทำให้มันเกิดตำหนิก่อนนะครับ ใช้ด้ามไม้ที่เป็นแหลมๆก็ได้ครับ หรือว่าใช้ใบมีดหรือว่าใช้ความคมของอันนี้
คน การคนให้มันเละ
ให้มันเละเป็นโคลนนะครับ ในบริเวณที่มันจะสัมผัสกันนะครับ
เหมือนขายปลาท่องโก๋เลย
อืมต้องทำให้เป็นร่องก่อนนะเนาะ
ให้เป็นร่องรอยเพื่ออะไรนะครับ เวลาเราทาน้ำสลิปให้น้ำสลิปมันเข้าไปอยู่ข้างในนี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำสลิปไม่เข้าไปอยู่ในนี้ก็คือว่ามันจะไม่ติดกัน มันก็จะหลุดออกจากกันนะครับ เสียงคุณในชน เอาให้มันดีๆให้กระเด็นถูกครูนะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาขึ้นรูปนะครับ แต่ต้องทาน้ำสลิปก่อนนะครับ มีผู้กันไหมครับเดี๋ยว ครูขอยืม ครับ สมมุติว่าน้ำสลิปอันนี้มันโอเคแล้วแต่จริงๆแล้วมันต้องละลายจนหมดนะครับ คนเอามือก็ได้ นะครับ ทาเข้าไปครับ ทาเข้าไปบริเวณที่เราทำร่องรอยไว้ครับ เสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆกด ไป นะครับ หาเอาครับในช็อปนี้ครับ ทำฐานก่อนนะครับ ทำหมดแล้ว ห้ามนำน้ำสลิปชโลมทั่ว หมดทั้งภาชนะก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการแตกร้าวเพราะความชื้นของน้ำสลิปนั่นเอง แต่เฉพาะบริเวณที่เราทำตำหนิเอาไว้ครับ ค่อยๆกดครับ กดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวครูมอบให้ชนเป็นทำหน้าที่ทำน้ำสลิปแจกเพื่อนๆทุกคนนะครับ
ไม่มีปัญหาครับผม
ถนัดมากเรื่องสกปรก
เอาดินใส่เพื่อน
นี่นะครับเสร็จแล้วก็นี่คือฐานของเขานะครับ พอจบตรงนี้ ตัดหน่อยนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำต่อ ทำเป็นเส้นๆเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ทำตำหนิแล้วก็มาต่อตรงนี้นะครับช่วงไหนที่ต่อกันก็คือต้องทำเป็น ตำหนิแล้วก็นะครับเอาน้ำสลิปทาแล้วก็ต่อกันมันจะดูดกันติดกันนะครับถ้าเกิดไม่มีตำหนิเนี่ยมันจะไม่ติดมันจะหลุดภายหลังนะครับเสร็จแล้วก็ขึ้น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 ไปเรื่อยๆนะครับพอถึงชั้น2ก็ทำตำหนิตรงนี้ แล้วก็ติดขึ้นข้างขึ้นชั้น2ไปเรื่อยๆวนๆนะครับโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวแบ่งดินกันนะครับแล้วก็นวดดินก่อน100 ครั้งนะ